สวัสดีรอบที่สองค่ะในคลิปที่สอง บอกรักผัวค่ะ หลังจากที่เขาถามว่าเขาสวยไม่สวยแล้วทีนี้ มาฟังคำถามเขาที่มีต่อผัวเขาต่อค่ะ รักไหมอ่ะ รัก รักแค่ไหนอ่ะ รักจนน้ำทะเลไม่มีทราย คุณผู้ชมค่ะ แปลว่าอะไรคะน้ำทะเลไม่มีทราย หนูงงค่ะ หนูอยากจะเอาไปพูดกับผัวหนูบ้าง แต่หนูกลัวผัวหนูจะกระโดดเตะก้านคอหนูนะสิคะเพราะไม่รู้แปลว่าอะไร ชมต่อค่ะ กอดเมียยังคะกอดเมียยังกอดเมียยังคะกอดเมียยังกอดเมียยังคะกอดเมียยัง หอมเมียด้วย ปืด หอมอีก ปืดกินหัวเมียด้วยว้าย คุณผู้ชมค่ะ เขากำลังบอกให้ผัวเขากินหัว ถ้าเกิดน้ำทะเลไม่มีทรายกินหัวเขาจริงๆเขาจะต้องกลายเป็นเน็ตไอดอลคนแรกของประเทศไทยที่มีแต่คอค่ะ ไปชมต่อค่ะ กินหัวด้วยบ้ากินไม่ได้กินกินไม่ได้กินว้ายคุณผู้ชมค่ะผัวอ้าปากกำลังจะกินหัวเขาจริงๆหนูตกใจรีบปิดคอมเลยค่ะเพราะหนูรู้ว่าเขาจะต้องกลายเป็นผีหัวขาดและน้ำทะเลไม่มีทรายจะต้องกลายเป็นฆาตกรเพราะนี่คือคดีฆาตกรรมโอ้ยคุณผู้ชมค่ะหนูกลัว หนูกลัว